สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop จะพาน้องๆมาเปลี่ยนกรองอากาศนะครับผมของ เชฟโรเลต โคโรลาโด้ นะครับผม กรองอากาศจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ หวานแหวว สวยๆนะครับผม อ่ะทีนี้เราก็ใส่เข้าไปเลย การใส่แล้วก็ใส่เข้าไปเลย มีฐาน มันจะมีฐานรองอยู่นะ ให้เราใส่ มันเข้ามันจะ มันจะล็อก มองไม่เห็นนะ นี่ เห็นนะ มันเข้ามันจะล็อกนะ ส่วนตัวฝานี้ ตัวฝานี้จะเป็นน็อตเบอร์สิบสามตัวนะทุกคน เวลาขันเนี่ยอย่าขันยึดแน่นนะ ให้เราสังเกตด้วยว่าฝามันเข้าแน่นไหม ถ้าเราเอาน็อต เอาน็อตดึงให้ฝาแน่นเลยนะ มันจะแตกนะทุกคน โดยปกติแล้วตรงเนี้ย กับตรงนี้เราจะต้องถอดนะ แต่รอบนี้มันออกได้เซนโตจะลองใส่ดูนะ แบบเราจะไม่ต้องถอดได้ไหม เซนโตก็จะ งัดกรองเอา พอได้อยู่นะทุกคน ดึงแหวนออก ดึงน็อตออก เดี๋ยวมันไปชนหัก ส่วนตัวนี้ แล้วก็เอาลงไปข้างล่างก่อน อู้มันค้ำ อุ้ยเกือบหักซะแล้ว เกือบหักซะแล้ว เอาเล็งให้ตรงพอประมาณ ต้องใช้น้ำยาช่วยหน่อย น้ำยาอยู่ไหนอือ สแน็คอยู่ พร้อมสแน็ค เราใช้โซแน็กช่วยหน่อย ทีนี้เราก็เล็งให้ตรง ดัน โอ้ เป็นไง ง่ายอยู่ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้เอา ตัวนี้เอาดึงน็อตออกนะ นี่เราจับชนให้จับให้ชนนะ เราจับให้ชนว่ามันชนได้ไหม เนี่ยดูดีแล้วแล้วเนี่ย ดิ
เดี๋ยวมันก็ล้าวเหมือนของไอ้
เนี่ยยังไม่ได้ขันเลยแล้วแล้ว อันนี้ขันไปนี่โอกาสร้าวมีนะ ดังนั้นเราจะขันไม่ไม่ชิดนะ ถ้าฉันไม่ชิด มันจะอยู่ให้หรือเปล่า
หมุนเอามือหมุนเอาก็
เอามือหมุนเอาเหรอ
อืมเดี๋ยวมันจะแตก
ถ้าเอามือหมุนเอา แล้วถ้ามันไม่แน่นแล้วถ้ามันหลุดอะทำไงอะ เพราะว่าช่างขันไหมเนี่ย
เออหมุนเสร็จแล้วแล้วก็ขันอีกนิดนึงให้มันแน่น
นั่นแหละมันจะแตกตอนนั้นแหละ
จะไปขันแน่นไง
เนี่ยดูดิ เอามาถ่ายชัดๆเนี่ย เนี่ยมาถ่ายชัดๆเนี่ย
เออรู้มันเห็นรู้
เห็นนะเนี่ย ยังมือ
เออได้
อ่ะงั้นขอขอเอามือหมุนอย่างเดียวแล้วกันเนาะ
หมุนมันก็อยู่แล้วมั้ง
ร่วงน็อตหาย ไม่ได้บอกช่างไม่ได้ขันอีกว่า
ขันให้มันแน่นนิดนึงดิ แรกหนึ่งอะ
อืมนิดนึงก็แตกแล้ว อ่ะ
แรกหนึ่งก็ยังดี
โอเคไม่ขัน เราเราไม่ขันนะทุกคนอ่ะโอเค ส่วนอันนี้ขันให้เรียบร้อย เราจะลองไม่ขันดูนะเดี๋ยว หลุดหรือว่ายังไงมาดูกันอีกทีหนึ่ง มันมันมันหลุดออกไม่ได้หรอกมันคาอยู่โอ้โหมันปิแล้วอ่ะอ้อม มันเริ่มปิแล้วอ่ะ ขนาดไม่ได้เอา ประแจขันนะเนี่ยไม่ได้เอาบล็อกขันนะ ปิแล้วอ่ะ ถ้าบล็อกขันแตกแน่นอนเลย ดูดินี่ร้าวขึ้นแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันว่าเราไม่ขันเราเอามือขันเนี่ย มันจะหลุดไหมนะผมเดี๋ยวทุกคนรอติดตามวิดีโอต่อไปนะเดี๋ยวรถ ของคุณน้องเข้ามาอีกเดี๋ยว Sandto จะถ่ายให้ดูนะครับผม ก็ อนาคตนะ อนาคตแตกแน่นอนนี่ร้าวกว่าเดิมแล้วเนี่ย อืมขนาดไม่ได้ขันนะเนี่ยเอามือขันนะเนี่ย อ่ะโอเคนะครับผมตามสภาพ
ของเก่า
เพราะว่า มันมันร้อนมันมัน ชิ้นงานมันบางด้วยทีนี้มันก็ เปาะนะครับผมเป็นทุกคันนะครับผม เรียบร้อยครับผมเปลี่ยนกล่อง